น้องสำหรับซานต้าเนาะก็รู้จักกันมาตั้งแต่ โหตั้งแต่ 2020 21 แล้ว 4-5 ปีแล้วอะไรเงี้ยแล้วคือน้องจะเป็นคนหนึ่งเลยที่คือถ้าเป็นคนนอกค่ายในวันนั้นอ่ะคือแบบมันได้เต้นกับผมตลอดก็ คือน้องจะคอย รู้ถึงเรื่องราวของความฝันของผมมาตลอดเลยแล้วเราจะคอยเต้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคือก็รู้ว่าน้องมีความฝันที่อยากจะเป็นศิลปินเหมือนกันและวันที่น้องเหนื่อยในวันนั้นคือรู้สึกว่าจริงๆแล้วภูมิใจในตัวน้องมากๆคือน้องเก่งขึ้นแบบมากๆเลยในเรื่องของการเต้นแล้วก็การ perform ที่แบบเห็นได้ชัดมากๆและที่สำคัญเลยคือน้องเป็นคนที่นึกถึงความรู้สึกของพี่ๆทุกคนตลอดเวลาเลยเหมือนกับน้องๆน้องจะเป็นคนที่แบบ คือตอนนี้ผมให้เลยว่าถ้าเป็นเรื่อง skill เรื่อง perform น้องเก่งที่สุด
ใช่
ผมก็จะยกให้น้องเลยว่าเออเนี่ยแต่พี่จะต้องเต้นแบบเรานะหมายถึงแบบสมมติถ้าน้องย่อเท่านี้พี่ก็ต้องย่อเท่านี้เอาง่ายๆคือลายต้องแบบเอาน้องเป็นบรรทัดฐานอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่แล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะขอบคุณน้องในทุกๆเรื่องที่มันพอเข้ามาแล้วมันทำให้ Jasper Project เนี่ยมันสมบูรณ์แล้วก็ perfect มากๆในเรื่องของแบบความสมบูรณ์ของภาพวงแล้วกันนะ4คนใช่